เรามาทดสอบนะคะการทำความสะอาดผิวหน้าด้วยมูสโฟมจากคังเซนกันนะคะตัวอย่างเนี่ยเราจำลองจากเนี่ยผงคาร์บอนซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เนี่ยจำลองเสมือนว่าเขาเป็นฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากเราเลยจำลองเนี่ยด้วยผงคาร์บอนเปรียบเสมือนฝุ่น พี เอ็ม นั่นเองนะว่าฝุ่น พี เอ็ม จะมีอนุภาคขนาดเล็กและเล็กมากเขาก็จะตกเข้าไปตามช่องต่างๆของผิวของเรานั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นโฟมนะคะโฟมมูสนะคะ เราบีบลงไปนะคะเราจะมาดูประสิทธิภาพการทำความสะอาดของโฟมมูสของเราเนี่ยว่าจะทำความสะอาดได้ล้ำลึกจนถึงเนี่ยช่องเล็กๆหรือว่าร่องเนื้อต่างๆของเราหรือเปล่านะคะ ลองสังเกตกันดู อันนี้นะเราก็บีบลงไปแล้วก็ทำการวนๆๆนะปกตินะถ้าหากว่าจะใช้งานจริงแนะนำว่าให้ให้วนที่ผิวหน้าประมาณ สามสิบ วินาทีจนถึง หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดเลยถ้าหากว่าสังเกตดูนะ อันนี้เราวนทำความสะอาดแค่เพียงแป๊บเดียวเท่านั้น สิ่งสกปรกเนี่ยที่อยู่ระหว่างร่องของผิวของเราเนี่ยหลุดออกมาเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่ามูสโฟมของคังเซนของเราเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะทำความสะอาดได้ล้ำลึกร่องของผิวผิวหน้าของเรานั่นเองเนี่ยเพราะว่าตามชั้นผิวหรือผิวหน้าของเราเนี่ยเขาจะมีร่องเล็กๆๆๆต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นตะข่ายผิว ตรงนี้แหละเป็นจุดที่จะทำให้สะสมสิ่งสกปรกที่อาจจะเกิดปัญหาบนใบหน้าของเราได้เนี่ย อันนี้เราก็จำลองให้เห็นนะขั้นตอนวิธีการเนี่ยการใช้งานเสมือนจริงเลยเนี่ยว่าหลังจากที่เราล้างแล้วผิวหน้าของเราเนี่ยหรือผิวที่เราได้ทดสอบออกไปเนี่ยเขามีความสะอาดขึ้น และนอกจากนั้นนอกจากนั้นนะคะเขายังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยนะเรียกว่ามั่นใจได้เลยในประสิทธิภาพการทำความสะอาดผิวของมูสโฟมของเรา ด้วยนวัตกรรมในการอัดอากาศเข้าไปเนี่ยเวลาเรากดหรือปั๊มโฟมออกมาเนี่ยโฟมเขาจะมีความหนาแน่นเนี่ยเหมาะกับการนำมาทำความสะอาดผิวหน้าเป็นอย่างยิ่ง